สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมกับช่องในหัวล้าน channel เนาะ อ่ามื้อนี้สิมาเสนอโคโค่มือใหม่เนาะครับเนาะ อ่าเฮ็ด เมนูขนมจีนใส่น้ำปลาร้าคลุกน้ำปลาร้า กินกันเนาะครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ของกันว่าเราต้องใส่อิหยังมั่งไปครับ ครับก็มีขนมจีน มีผัก อืม หลายอย่างอยู่เด้อครับนี่ มีทั้งตะไคร้ทั้งข่าทั้งสะระแหน่ อ่าทั้งถั่วฝักยาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ นี่แหละครับใส่ ตามที่เรามักนี่แหละเนาะ ก็มีปลาทูครับปลาทูบ่ทันได้แกะเพิ่งทอดเสร็จใหม่ใหม่ยังร้อนอยู่พี่น้องยังบ่กล้าแกะครับ แล้วก็ผักแกล้มเราเนาะ ผักแกล้มเราก็มี อ่า หอมป้อมครับ แล้วก็ถั่วฝักยาว ผักกาดขมหรือผักสลัดนี่แหละครับ แล้วก็ ต้นหอมใบสะระแหน่ อ่า ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเฮ็ดวิธีอ่ามาเบิ่งวิธีทำกันเนาะ ไปกันครับ อันนี้คือเราปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็เหลือแต่เอาใส่ผัก นี่ครับผักที่หั่นไว้ อ่านี่เราก็เอาผักใส่เนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่ผม
คือหลายแท้ล่ะ กินเบิดบ่
บอกแล้วครับว่าผักเราหลาย แล้วแต่ผู้มักนะครับเด้อสมุนไพรทั้งนั้น
กินเบิดบ่นี่
อา
คือห่ลายแท้ มาเด้อพี่น้อง
สิกินสิเอ้ยสิกินเบิดบ่เนาะพี่น้องบาดนี้คือหลายแท้ล่ะหึ น้ำมันแห้งเบิดบ่วะ หรือว่าจั่งซี้
แห้งก็จั่งใส่ใหม่ บ่แห้งดอก เอา
นี่นะครับคืออ่าหยังเกาะขนม เฮ็ด
ขนมจีนซุกคลุกน้ำปลาแดก ซาวน้ำปลาแดก เว้าไปนั่นล่ะ
อ่านี่นะครับเมนูมื้อนี้คือ ขนมจีนซาวน้ำ ปลาแดกเนาะหรือน้ำปลาร้านั่นแหละครับ อ่าเสร็จแล้วบัดนี้เราก็เทลงใส่ถาดเนาะครับเนาะ นะครับพี่น้อง อ่าอันนี้คือผักแกล้มเขาหน่อยเนาะ อืมหิวละมา จัดการกินได้ห้องบัดนี้ ครับบัดนี้เราก็มากินเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งมา อ่าผมสีพยักมานั่งกินข้างๆน้ำกันเลยมา ผมคงสิกินบ่เบิดเลยครับพี่น้อง แซ่บครับแซ่บเบิ่งนะครับกล่องพูนๆเลย มื้อนี้เมนูเรา ขนมจีนราดหน้าปลาร้านะพี่น้องเนาะ แซ่บเด้ เอาเนี่ย มัน ถ้ามันบางคนก็อาจจะเอิ้นซั่วก็ได้ครับ ขนมจีนซั่วน้ำปลาร้า กิน อ่าผักครับผัก
มันหลายแนวอันนี้โพด
อ่านี่ครับผัก
น้ำอันนี้เราก็อยากซด
มาพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆมา อืม แซ่บน้องครับ นี่ครับมันมีต้นหอม อ่า อืม อ่า มื้อนี้เนาะ ไปตลาดบางกะปิมานั่นนั่นล่ะครับคือเนาะเราต้องซื้อแบบ ขนมจีนซื้อปลาทูมา เพื่อสิมาเฮ็ด อ่า เอาง่ายง่ายเว้าง่ายง่ายเนาะซั่วนะครับซั่วน้ำปลาร้าใส่ขนมจีนเนาะ บางทีมันคิดคำเว้าบ่ออกเนาะพี่น้อง เชื่อบ่ว่าตอนเดิน อืม ตอนผมไปย่างตลาดเนาะ คิดบ่ออกแต่ว่าสิเอาผักหยังมาแหน่ ว่าสิโทรกลับมาถามคุณภรรยาก็ สิเป็นการรบกวนเธอครับเธอกำลังพักผ่อนอยู่ <laughs> ถึงกับถึงถึงกับหันมาแนมหน้าเลยอะนะ ก็เลยเดาซื้อเอาครับนี่ เราซื้อเอาผักอันน่ะ ผักสลัดเนาะบ้านผมเอิ้นผักสลัดเดะพี่น้อง นี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณแบบสี่โมงสี่โมงเย็นเนาะสี่โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าว มาถ่าย YouTube ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็ได้ฟ้าวไปขายก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง เวลาเป็นเงินเป็นทองเนาะ ช่วงนี้งดไอ้ ในการถ่ายไปเดินตลาดให้พี่น้องเบิ่งก่อนงดก่อนช่วงนี้ ที่ว่าใส่ไปเอาน้ำมานะ โดนลูกโดดซะแล้ว คือลูกโดดได้พี่น้องเลยโคตรเผ็ดเลย ผักสะเอ ผักสะระแหน่เนาะ ได้บ่
ลืมเฮ็ด คือต้มข่าตะไคร้เข้าไปแซ่บแซ่บเลย
อืม
ลืมใส่ อั่น ใบมะกรูด มันมีใบสองใบลืม
ผักใส่คือหอม เสียงมันอาจจะบ่ค่อยชัดเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ติดไมค์เนาะ สั่งไมค์มาแล้วล่ะแต่ว่า จักมัน ไมค์มันใช้บ่ได้หรือว่า ผมใช้บ่เป็นก็บ่รู้นะ
ผู้หนึ่งเจียวลูกโดด ผู้หนึ่งต้องกินลูกโดด
อืม เจอลูกโดดไปเม็ดหนึ่ง ขึ้นหูเลย
บ่เผ็ด อากิโลละส่ำนี้ก็บ่ซื้อ ไข่
เออขึ้นแบบนี้ <laughs>
ใส่แล้วก็ตับใส่แล้วก็ยัดใส่
อืม เต็มปากเต็มคำ คำใหญ่จนตาเหลือก กินท่า กินรอเวลาลูกค้าเข้าร้านพี่น้อง อืม ถั่ว ทางมันสิหวานดีพี่น้องเอ้ย ซื้อมาหลายเติบอยู่เด้อถั่ว แต่ว่าศรีภรรยาบอกเอาไปตำมื้ออื่นว่าซั้นว่า
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอิ่มล่ะบัดนี้ มันหลายเดะ
ถ้ามากินเบิดนี่สงสัยอิ่มฮอดมื้อแลงพี่น้อง อืม คำใหญ่ ตาเหลือกแหน่เด้อคำนี้ ลูกค้าเข้าร้านแล้วพี่น้อง ให้คุณศรีภรรยาไปขาย ครับพี่น้อง คลิปนี้เอาพอแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวลูกค้าเข้าร้านแล้ว ขอตัวไปขายก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะว่าผมสิเฮ็ดหยังกิน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ